ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong รถสถานีความลงจากขึ้นลงสถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับให้เราระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
วันนี้มา 4 คันเลยนะฮะ
ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong รถสถานีความลงจากขึ้นลงสถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับให้เราระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับรถจะเทียบชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถ วิธีตัวจะอยู่ตามตรงผู้สายสถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นหาเรียนบัตรต่อไปครับสถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
สั้นนะ
การรถไฟขบวนการรถไฟ ขอขอบคุณครับ